อุ้ยนี่คาเฟ่ตรงนี้ถ่ายสิ มีคาเฟ่เห็นว่าใคร
ซาสเต็ก
เอ้า ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
อย่า
พอแล้วพอแล้ว ทำไมอ่ะ
เขาจอดกัน
ไปแล้วไปไหน ไปไหน ลูกทุ่งไปไหน ไปไหนจอดเมื่อประมาณยี่สิบสองร้อยเมตรที่แล้วได้
ถ่ายดิถ่ายดิ
นะคะคนนี้คือคนที่ไม่กลับรถนะคะ นะคะ คนดีมากค่ะสองคนนี้นะคะนี่นะคะคนนี้นะคะ
ฉันก็รีบบีบแก
คนนี้นะคะ คนนี้นะคะเป็นคนดี
สู้ชีวิตอีกแล้ว
คนนี้นะคะ
ไม่ฟังเสียงอะไร
และคือในกล้องก็คือเห็นได้ยินทุกอย่าง
ไม่ปิดปิด ปิดปิด
ในกล้องคือ
คนนั้นน่ะจนเขาเรียกอ่ะ
คือได้ยินทุกอย่างอ่ะ
จนเขาเบิ้ลรถอ่ะ
คือแบบ ไปไหน เขาจอดแต่คาเฟ่จอดตั้งแต่ร้อยเมตรที่แล้วก็ยังไม่เห็น โอ้ย ตายแล้วใครนี่ ใครนี่ ใครไม่จอดนี่ ใครนี่